สวัสดีครับวันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับใน EP ที่ 75 นะครับวันนี้ EP ที่ 75 นี้นะครับเป็น EP พิเศษนะครับยินดีต้อนรับสงกรานต์นะพี่นะครับพี่ วันนี้นะครับ มีพระทั้งหมด 20 รายการนะครับเหมือนเดิมนะครับ รายการละ200 บาทนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับช่วงเทศกาลนี้อาจจะรับของช้าหน่อยนะพี่นะพอดีว่าติดเทศกาลนะพี่นะแต่ไม่เป็นไรครับทดแทนนะครับการที่เสียเวลานะครับผมก็จะมีของแถมให้นะครับพี่ท่านใดปิดพระจากผมนะครับ15ท่านแรกนะครับจะรับนี่เลยนะครับเป็นภาพถ่ายนะครับเป็นภาพปริ้นนะครับของ หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับเป็นของเก่านะพี่นะที่ผมได้มานะพี่นะ ผมจะแจกให้นะครับอย่างพวกที่ว่าพี่ปิดพระไป1องค์อย่างเงี้ยผมก็จะแถมให้1บานนะครับต่อ1ท่านนะครับพี่นะ ครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะพี่นะรายการที่1กันเลยนะพี่นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่ๆทุกท่านนะพี่นะครับมาเลยมาดูเลยนะครับรายการที่1นะครับ นี่นะครับนี่อย่าลืมบอกไปพี่นะนี่ช่องทางการติดต่อนะครับนี่นะครับกลางหน้าจอนะครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อหาผมนะครับนี่นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0959588513 นะครับ ID Line นะครับ KEN 242535นะครับ ID Line ผมชื่อเคนนะพี่นะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1นะครับมารายการที่1นะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับประจำวันนะพี่นะประจำวันนะครับของหลวงปู่แหวนนะครับ นี่ครับหลวงปู่แหวนนะครับมีวันพฤหัสกับวันพุธนะพี่นะสององค์นะพี่นะ200 บาทนะครับรายการที่1นะครับ2องค์200 บาทนะพี่นะรายการที่1นะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางพร้อมแถม นี่ด้วยนะครับถ้าพี่ปิดพระนะครับ15ท่านแรกนะครับได้ไปเลยนะครับ รายการไหนก็ได้นะครับพี่นะ15ท่านแรกก็จะได้ไปนะครับอันนี้รายการที่1นะครับ ต่อไปครับรายการที่2นะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าซุงนะครับนะอุทัยธานีนะครับมีทั้งหมด3เหรียญนะครับรายการที่2มีทั้งหมด3เหรียญนะครับ200 บาทนะครับผมเอาแค่200 บาทนะครับวันนี้เป็น EP ที่พิเศษนะพี่นะครับตอบแทนพี่ๆทุกท่านนะพี่นะ นี่นะครับรายการที่2นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ รายการที่2นะต่อไปครับ รายการที่3นะครับรายการที่3เป็นล็อกเก็ตนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับวัดโสธรนะครับเป็นรุ่นขึ้นจากน้ำนะพี่นะครับอันนี้นะครับนี่ ต่อโค้ดเรียบร้อยนะพี่นะนี่นะครับ เป็นล็อกเก็ตขึ้นจากน้ำนะพี่นะรุ่นขึ้นจากน้ำต่อไปครับรายการที่3นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับนี่ดูด้านข้างมีตะไบด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับมีอุดกิ่งนะอุดกิ่งนะ ต่อโค้ดสอเสือด้วยพี่ นะครับ อุดกิ่งต่อโค้ดสอเสือนะครับ รายการที่4นะ ต่อไปครับ รายการที่5นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับพี่สวยๆเลยนะครับพี่รายการที่5นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่ดูน้ำทองเต็มองค์นะพี่นะ ห้อยคอสบายใจได้เลยนะพี่นะแท้แน่นอนนะครับอันนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โห รายการที่5นะครับ ด้านล่างนะครับเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นเสา5นะพี่นะ นี่นะครับเสา5นะครับ นี่นะครับเสา5นะครับ นี่นะครับรายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ รายการที่6นี่นะครับเป็น เหรียญในหลวงนะพี่นะเหรียญในหลวงนะครับนี่ครับมอบธงลูกเสือชาวบ้านนะครับ เนี่ยครับเหรียญสวยๆเลยนะพี่นะ นะครับ200 ปีนะครับนี่นะครับ วัดที่วัดโคกเมรุนะครับนี่นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับรายการที่6ครับต่อไปครับรายการที่7กันเลยพี่ รายการที่7นี่เป็นพระเก่านะพี่นะเป็นพระเก่านะพี่นะไม่รู้ที่เหมือนกันนะพี่นะเป็นพระเก่านะ นี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับดูเนื้อนะครับ นี่โคตรเก่าพี่ เก่ามากพี่แต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่มันไม่มีพระไม่มีชื่อบอกนะ ใครรู้ที่นะพร้อมโดนกินตับเลยนะพี่นะ นะครับ นี่นะครับ รายการที่7นะครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับ รายการที่8นี่เป็นพระผงเจ้าคุณนอนะครับเต็มองค์นะพี่นะ เจ้าคุณนอนะครับ ด้านหลังเป็นยันท่านเลยนะครับพี่ นะครับรายการที่8นะครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ รายการที่9นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อโหน่งหรือเปล่าพี่เนื้อดิน นะครับไปขายหลวงพ่อโหน่งนะ พี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะผมเป็นแค่ไกด์ไลน์เฉยๆนะพี่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่นะผมก็ไม่ใช่นักเล่นอะไรนะ ครับผมได้อะไรมาผมก็หยิบมาใส่ใส่ใส่เลยนะพี่นะ นะครับ อ่ะรายการที่9นะพี่นะ นี่นะครับมนต์เสน่ห์พระบ้านนะพี่นะต่อไปครับ รายการที่10ครับรายการที่10รายการที่10นี่เป็นหลวงพ่อเงินอีกแล้วนะพี่นะ ครับบ้านนี้หลวงพ่อเงินเยอะมากเลยนะ โอ้โหพี่เก่าวะเนี่ยอันเนี้ยดูดิแต่งโบราณด้วยพี่ แต่งโบราณด้วย อุดก้นนะครับตอก15ด้วยพี่เฮ้ย หลวงพ่อเงิน15ไว้เลยพี่ นะครับหลวงพ่อเงิน15หรือเปล่า นะครับพี่ นะครับ ดูดิพี่ นะครับ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร นะครับ นะครับนี่นะครับ โอ้โหดูดิโคตรคลาสสิกอะพี่ โอ้ย อ่ะต่อไปครับรายการที่11พี่ รายการที่11อันนี้เป็นพระผงนะพี่นะเป็นพิมพ์สมเด็จนะครับฐานสิงห์นะครับ นะครับ ใช่ไหมใช่ฐานสิงห์ไหมเขาดูกันแบบนี้ไหมพี่ผมก็จำเขามานะพี่นะ นะครับ นะครับฐานสิงห์นะอ่ะ ผมเรียกว่าฐานสิงห์แล้วกัน ดูเนื้อดิพี่โคตรจัดนะครับเนื้อจัดมากพี่ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับเนื้อสวยๆเลยพี่ รายการที่11นะครับ นะครับ ต่อไปครับรายการที่12นะครับ รายการที่12นี่เป็นพระเนื้อดินนะพี่นะ ไม่รู้ที่พี่น่าจะเป็นทางสุพรรณนะผมว่าเนื้อดินแบบนี้คล้ายๆพวกหลวงพ่อโหน่งอะไรประมาณนี้ผมว่าน่าจะเป็นทางสุพรรณนะ นี่นะครับเนื้อดินแบบนี้นะครับ นะครับด้านหลังนี่เป็นลายผ้าด้วยพี่สมัยก่อนเขาใช้ผ้าขาวบางนะพี่นะ นี่นะครับเป็นลายผ้าด้วยละเอียดละเอียดอย่างนี้เลยนะครับพี่ มันดูง่ายจริงๆเลยนะพี่นะพระบ้านเนี่ย ดูดิเห็นไหม ยอดเลยพี่ พี่ไปหาที่เอาเนี่ยผมว่าเป็นพิมพ์สมเด็จนะอันเนี้ยอ่ะต่อไปครับรายการที่13พี่13นี่เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะเป็นขุนแผนเนื้อตะกั่วนะครับ โอ้ย ขุนแผนเนื้อตะกั่วนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนเนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับ นี่เคอะๆเลยพี่ไม่มีปัดขัดเช็ดถูแน่นอน นะครับมาไงไปงั้นเลยนะพี่นะ นะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับโหด้านหลังเป็นลายผ้านะพี่นะ นี่นะครับด้านหลังนะครับด้านหลัง อันต่อไปครับต่อไปเลยต่อไปเลย รายการที่14ครับรายการที่14เป็นพระกิ่งนะครับพี่นะพระกิ่งกิ่งอะไรเนี่ยพี่ กิ่งอะไรเนี่ยพี่ ทำไมมันเก่าอย่างเงี้ยพี่ นะครับ นี่นะครับอันนี้ด้านก้นตะไบนะครับ ดูด้านหลัง ดูเนื้อดิพี่ พระรวมๆกันอยู่นะพี่นะบนหิ้งนะพี่นะมันกิ้งไปกิ้งมาก็ถลอกปอกเปิกอย่างเงี้ยพี่นะ นะครับ เหมือนมีคราบอะไรเนี่ยเคลือบไว้อยู่เลยพี่มีกาวด้วย นะครับ แบบได้มาไงไปงั้นเลยนะพี่นะ อ่ะต่อไปครับพี่ ต่อไปอันนี้รายการที่14นะพี่นะ ต่อไปรายการที่15พี่ รายการที่15นี้ครับเป็น หลวงพ่อเดิมในดูพี่ดูดิจริงไหมอ่ะ ผมได้มาไงไปงั้นเลยผมไม่มีแกะออกเลยพี่ นะครับ อะไรติด พระไม่รู้เนี่ยพี่ไปแกะเอาเองนะพี่นะถ้าใครปิดไปนะไปแกะเอาเองนะพี่นะ นะครับรายการที่15นะพี่นะ รายการที่15นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นฐานสูงนะพี่นะ เนี่ยฐานสูงนะ ดูดิฐานสูงนะพี่ ฐานสูง นะครับ ด้านข้าง แต่ก็สภาพเหมือนใช้มาแบบช้ำมากเลยนะพี่นะ อ่ะต่อไปครับ รายการที่16ครับ นี่เป็นพระกุพี่พระกุ โอ้ยโอ้ย ได้มางี้เลยมา ส่องดูหน่อย นี่คราบดินเคอะๆเลยพี่ เป็นพระกุนะครับไม่รู้กุไหนนะพี่นะ นี่นะครับ อ่ะ นะครับ รายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับ มาต่อไปครับรายการที่17กันเลยพี่ รายการที่17นี่เป็นพระเปิดโลกนะครับเป็นปางเปิดโลกนะครับเนื้อดินนะครับ เป็นปางเปิดโลกนะครับเนื้อเก่าๆมวลสารเก่าๆนะครับ นี่นะครับ เป็นปางเปิดโลกนะ ดูเนื้อดิโอ้โห จะไปเอาที่ไหนแล้วเนี่ยพี่เก่าขนาดนี้ นะครับ มีที่ผมที่เดียวเนี่ยพี่ หลุดแหลกแจกแถมไปทั่วหมดแล้วพี่นะ นะครับ นี่นะครับรายการที่17นะครับ นี่คมกิ๊บเลยเห็นไหมพี่คมมากเลยพระ ต่อไปครับรายการที่18นะครับ รายการที่18อันนี้องค์ใหญ่เหมือนกันนะพี่นะองค์ใหญ่ ไม่รู้พระอะไรนะพี่องค์เบ้อเลย แต่ประมาณเนี่ยนิ้วผม3นิ้วได้อะนะครับ รายการที่18นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวส่องดูเนื้อให้นะครับพี่ นี่นะครับดูเนื้อดิ ตุ๊บตับตุ๊บตับเลยพี่เนื้อ ตุ๊บตับนะครับ อันนี้ด้านหลังเนื้อด้านหลังนะครับเหมือนเคลือบอะไรไว้สักอย่างเคลือบลักไว้หรือเปล่าพี่ นะครับเคลือบลักไว้ไหม นะครับ อ่ะรายการที่18นะ อ่ะต่อไปครับรายการที่19พี่อันนี้เป็นเหรียญระฆังนะพี่นะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคใช่ไหม ผมอ่านก่อน เอาใช้ด้วยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับดู โหดูความคมเลยพี่ดูจมูก ดูเส้นบนพื้นเหรียญเลยพี่โอ้โห ดูความคมนะพี่นะ ได้ไปก็ยินดีด้วยนะพี่นะ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดพระดีๆอย่างนี้ทุกวันนะพี่นะ นะครับพี่นะ อ่ะกระไหลทองด้วยพี่อ่ะรายการที่19นะ นี่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่20นะครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดพี่ หลวงปู่ทวด97 97หรือเปล่า ผมไม่เป็นจริงๆนะพี่นะผมก็ ไป search Google หาข้อมูลมาเฉยก็ได้รู้ว่าพี่ จะได้มาบอกพี่ถูกนะว่าเป็นพระอะไรนะพี่นะ ครับแต่แท้เก๊ผมไม่ดูไม่เป็นนะพี่ดูเอานะพี่นะ เฮ้ยมีเส้นข้างคอด้วยพี่ นี่เห็นไหม นี่นะครับ เปิดหน่อยนะพี่นะ นะครับ ดูใต้ฐานมีรูเจาะ พลิกมาด้านหลังโอ้โหเม็ดแร่มีเม็ดแร่ด้วยพี่ มีเม็ดแร่ด้วยนะครับ นี่นะครับ รายการที่20นะครับ นี่นะครับรายการที่20อ่ะก็จบไปแล้วครับทั้งหมด20รายการรายการละ200บาทส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะปิด15ท่านแรกนะครับรับไปเลยนะครับนี่นะครับคนละ1บานนะพี่นะ นี่นะครับคนละ1ใบนะพี่นะ นี่นะครับมีทั้งหมด15ใบนะพี่นะก็15ท่านแรกนะพี่นะผมแจกนะพี่นะอันนี้แถมไปนะพี่นะ นะครับ ไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะพี่นะส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ แล้วแต่พี่จะสะดวกนะพี่นะ นี่นะครับช่องทางการติดต่อเลยนะครับนี่เลยกลางหน้าจอเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0959588513 นะครับ ID Line KEN 242535 นะครับหรือสแกน QR Code กลางหน้าจอได้เลยนะพี่นะวันนี้นะครับ EP ที่75นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ